แนะนำสินค้าขาชิงปรับระดับฐานยุดพุกกลมชนิดสแตนเลสโดยวัสดุที่ใช้ทำขาชิงคือสแตนเลส304ทนทานต่อการกัดกร่อนของสนิมมีความทนทานและความแข็งแรงดูแลรักษาง่ายโดยมีขนาดความกว้างของน็อตและยาวจนถึงฐานชิง M 1 6คูณ150มิลลิเมตรระยะพิช2มิลลิเมตรความกว้างฐาน90มเมตร และมีรูยึดพุกขนาด11ม mm, มความยาวส่วนตัวน็อต116ม mm, มความหนาของฐานชิง2งมิลมสามารถปรับบนพื้นเอียงได้ไม่เกิน5องศาแต่เดี๋ยวก่อนหากท่านประสบปัญหากับพื้นเป็นรอยขอแนะนำยางรองพื้นขนาด3นิ้วครึ่งที่จะช่วยป้องกันไม่ให้พื้นเป็นรอยและยึดติดกับพื้นได้ดียิ่งขึ้นโดยขาชิงน,นี้สามารถรับน้ำหนักได้300กิโลกรัมครับสนใจสินค้าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ b e สคอ o เว e ยร์เซ็นเตสินค้ารองงานแนะนำโดยวิศวกรที่มีประสบการณ์มากกว่า18ปี